สวัสดีครับ มาอีกหนึ่งเมนูนะครับ ควันขึ้นเลย วันนี้ทำอะไรดีกับกระทะทองเหลือง <coughs> ผมมีไก่นะครับ เป็นส่วนสะโพก มีพริกแกง แล้วก็มีหน่อไม้ดองที่ต้มน้ำไว้แล้วครับ เราจะมาแกงไก่หน่อไม้ดองกันครับ สตาร์ทกันที่ ผัด กะทิให้มันแตกมัน กับพริกแกงนะครับ พริกแกงที่ใช้วันนี้ปกติถ้าเป็นที่อื่นก็คงแค่แกงแดงอย่างเดียวกันเนาะ ผมผสมครับ แกงแดงบวกแกงใต้ สองอันเลยนะครับ ต้องการกลิ่นขมิ้นชันเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่กะปิ1ช้อนชา เพื่อเพิ่มความเข้มข้นครับ ผัดพริกแกงกับกะทิให้เข้ากัน กะทิจะแตกมันเล็กน้อยนะครับ จะ ประหนึ่งว่าเราผัด พริกแกงกับน้ำมันนะครับ แต่วันนี้จะใช้น้ำมันที่เกิดจาก การแตกมันของกะทิของมะพร้าว ก็จะทำให้พริกแกงนั้นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟอ่อนนะครับอ่อนสุดชีวิตเลย เพื่อให้เขาเข้ากันให้เขาแตกมันสักนิดหนึ่งนะครับ พอเราเติมหางปั๊บโอ้จะลอยเลยนะครับ หัวกะทิในน้ำมันก็จะลอยมา เริ่มหอมนะครับ เริ่มแตกมันประมาณนี้นะครับสีสัน ผมเอาไก่ใส่เลยครับ ผัดไก่ใส่น้ำปลาสักนิดนึง นะครับ เอากลิ่นไม่มีอะไรหรอกครับ ผัดไก่กับพริกแกงให้ไก่สุกสัก 70% นะครับให้เข้ากันดี ยังไม่ปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้นตรง ขั้นตอนนี้ใช้เวลาเล็กน้อยครับ ไก่เริ่มให้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะเอาหน่อไม้ลงไป ผัดเป็นเพื่อนกัน หน่อไม้นี่ผมต้มสุกมาก่อนแล้วนะครับ1น้ำ เคยทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ต้มไว้เพื่อจะมั่นใจว่าถ้าหน่อไม้ที่เราไม่ได้ดองเองนะครับเราซื้อมาแล้วก็ต้มสักหนึ่งครั้งครับ หลังจากล้างทำความสะอาดการต้มนั้นก็บรรเทาความ ขืน บรรเทาความเปรี้ยว ที่เขาจะออกมานะครับแล้วก็ให้มั่นใจว่ามัน สะอาดพอที่จะรับประทานกันในบ้านในครอบครัวได้ครับ <coughs> ทีนี้เร่งไฟได้นิดหน่อยครับ ต้องการ แกงนั้นเขาเข้ากัน รอให้เขาเดือดสักนิดนึงนะครับ ไก่ เราจะเติมน้ำห่างรอแป๊บนึงครับ เสร็จแล้วก็ฉีกใบมะกรูดลงไปนะครับ ขยำสักนิดนึง ตามชอบเลยครับ ชอบกินมากกินน้อยก็ว่ากันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้หน่อไม้กับพริกแกงกับไก่เอาพอดีพอควร ผมต้องการน้ำแกงครับ ใส่หางกะทิ เอาตามที่ท่านชอบอะครับ <laughs> ตามที่ชอบนั่นแหละ ชอบเยอะใส่เยอะ เราจะรอให้น้ำแกงนั้นนึ่งเดือดนะครับ แล้วก็จะปรุงรสละนะครับ เลยปล่อยเขาก่อน เอาละครับ น้ำแกงเดือดปุดปุดแล้ว ปรุงรสครับ ด้วยน้ำตาลโตนด ทำกับข้าวด้วยน้ำตาลโตนดนี่นะครับ แล้วก็จะติดใจนะครับ ประมาณครึ่งช้อนข้าวนะครับ ช้อนข้าวเนี่ยครับ น้ำปลาครับ คราวนี้เอาจริงละ 1 ช้อน ช้อนกับอีกนิดนึงนะครับ ช้อนครึ่งแล้วกันนะครับ โดยประมาณช้อนครึ่ง <coughs> คน น้ำหางกะทิที่เราใส่เนี่ย นอกจากจะต้องการน้ำแกงแล้ว เราก็ต้องการทำให้ไก่นั้นเปื่อยด้วยนะครับ เข้ากันดีนะ แกงนี้สดได้นะครับ คลุกข้าวก็เยี่ยมนะ ถึงตอนนี้แล้วนะครับ <coughs> ให้ดูที่เนื้อแกง ถ้าอยากให้ติดมันกว่านี้นิดนึง เติมหัวกะทินะครับ แต่ถ้าคิดว่าแค่นี้พอก็ไม่ต้องยุ่งอะไรใดทั้งสิ้นครับ สำหรับผม ผมพอขนาดนี้ครับ ใส่ใบยี่หร่าครับ ช้อนอ่อนเลยทีนี้ น้ำปลาแล้ว น้ำตาลแล้ว แกงก็เดือดแล้ว ยี่หร่า <laughs> พอเจอยี่หร่า <coughs> หอมจริงครับ หอมจริงๆ ไม่ได้โม้ครับ เรียบร้อยครับ แกงเผ็ดไก่หน่อไม้ดอง อีกหนึ่งเมนูครับผม